นี่ครับแฟนคลับมากินข้าว ครอบครัวเล็ก
ครอบครัวเล็กๆนั่นนี่แนวกินหลายจ้ะ
ๆกับข้าวน้อยๆ กินข้าวต้มแสบเด้อแฟนคลับ
ข้าวแลงนำกันเด้อมื้อนี้มีแหนมเนืองนำ ทิป ทิปเอ็ดเพิ่นน่ะ
เป็นใคร
เห็นไข่ลิ้นไข่ต้ม นักกีฬาเบอร์8หันมานี่ มีเห็นสาวเสือใช่ขอวายไข่เต็มป่านึงอันนี้ เผ็ดได้ลูกเผ็ดเด้
อืม
โอ้ย ฟ้ายิ้มแต่คนยังไม่ได้ว่ายิ้มก็ยิ้มก่อนละ แซ่บกินเผือแหนมหมูย่อบ่รู้กินแหนม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแมวให้ไหมมันสิขาดหมดเลยน่ะ พอเสียบแกไข่เสียบ น้ำหอมนอน
หอมแซ่บๆนะครับ
อ่อมหมูขมวะหรือไม่จักจะพักก็เลย
นี่ นี่
โดด ยักษ์น้อย เนี่ยเสียบไปกินแหนมหนึ่ง
มันจะแนว
มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันแม่เสียบไปกินแหนมหนึ่งแล้วก็เสียบกินอ่อมรส
แซ่บๆเด้อแฟนคลับ อ่อมเนื้อกับต้ม
เป็นต้มปลาดุก
นะครับ
ต้มปลาดุก
ต้มปลาดุกหอมๆใส่ผักสะแงง
คือผักอีตู้บ่
นะ
พอใส่กับไฟตู้เสื้อ
แล้วมักสดนะครับ ปลาแซ่บๆ มันก็แสบกลมเลยเมียมาอยู่น้ำให้กินแซ่บ
กิน นี่ต้องกินข้าวลูกกินมาแล้วบ่ เสียบไปกินแหนม
โอ้
ที่ตกเด้อ
ผักซี่พิสดารโอ้ยปล่อยไม่ซิ่มมันนะ
ผักชีขมต้องลองผักชีถูก
ผักซี่ต้น ไม่เอิกนะครับซี่
แต่ว่า กินมันคือจังผักชีธรรมดานะคือผักชีลาว
ครับผม หอม ใส่หมูมันๆอย่างอื่นเนาะ ตักไข่ด้วยใช่ไหม
ข้าว
เกลือกับเกลือพอดี
นี่มีข้าวปุ้นเนาะ ลืมใส่ผักแพรว ผักแพรวหอมๆ
ขอบคุณมันบูดเร็วแล้วไปใส่
ทำไงอ่ะ
ที่เริ่มกินข้าวลูก แม่เราเปลี่ยนช่องเขาครับ เรื่องกับแฟนคลับ กินมาทูไหมลูก อายคนเลย
ไม่เอาไม่เอา
เก็บทักทายแฟนคลับก่อนลูก นี่มาไง
ขอบคุณค่ะ
อย่าคายสิลูกกินแล้วกินเลย ก่อนข้ามมันพอ ไม่เสียงดังไกลน้องไว้น้องนอนเนี่ย
มันแสบโอน มันแสบกำลังบวม
ไปหนึ่งคลิป
ชิมก่อน ไม่ลง ไม่ลงเลย
มาอยู่
แล้วหอมผักชี
เมื่อก่อนใส่ปลาแดกมันอ้อมนัวๆหน่อย
ไปเดี๋ยวทำให้ เนาะ
ใช่อยู่ ที่จะบังสิลูก เบิ่งหน้าไปกินข้าวกันครับแฟนคลับ
ฝนตกกินข้าวแลงแซ่บ
ผมไม่
ข้าว
อย่าไปค่ายตัวจีบแล้วลูกเด้อ เข้าใจบ่มันคำมันพอ
เอาหมูยออีกบ่ลูก บ่บ่ แซ่บเด้งแปงเด้งมันข้าวแปง น้องไม่ได้รับ น้องมากินนม
ตื่นทัน กินนมอยู่นมไม่ทันรุดปะ
โอ้ยว่ายิ้มสกองเนาะไข่เต็มปากเลย
แต่เชิญแต่ใครได้ลูกคืนนะครับ
น้องแฟนคลับกินข้าวเด้อเนี่ยน้องแฟนคลับมาเด้อจ้ากินข้าวว่ากินข้าวน้ำแซ่บเด้อวะลูก ไปเป็นตากล้องแล้วนะ
เต็งเต็ง เต็ง เต็ง
สิ่งเสียไปหลังกอง
เธอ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 
อุ้ย ที่ได้ตีขากองลงกิน กองเคลื่อนปะ
ใบกองแล้วบอก
เอง
เกินละมั้งเหรอมั้ง
ไม่ใช่มีความเหมือนกันนะ นี่ของน้องตื่นแล้วลูก ไปมาน้องลูก ไม่ขึ้น เด้อจ้ากินแหนมน้ำกัน
ไข่ต้มแตก นั่งไม่ลูกกินเขาไปแล้ว ขนมให้แล้ว ห่ออยู่ชนโซฟาไม่กินในลูกอย่าเพิ่งแกะห่อใหม่
อาทิตย์มาบายบายแฟนคลับก่อนลูก
เด้อครับแฟนคลับน้ำทิพย์น้ำทิพย์มาบ๊ายบายก่อนเร็ว ทิพย์จ๋าลูกกันลูก พี่การ์ตูน
เดี๋ยวพบกับแซ่บใหม่เด้อจ้า
ครับมาเด้อครับกินข้าวเด้ออยู่ดีไม่แห้งทุกคนครับ